พี่ครับผมเรียนดนตรีเพียวมาแต่ผมเนี่ยอยากเป็นครูครับ ถ้าเรียนจบมาแล้วอยากเป็นครูนี่ต้องทำไงครับ คำถามของน้องทนเนี่ยดีมากนะครับขั้นแรกเนี่ยถ้าน้องจะบรรจุเป็นครูในโรงเรียนเนี่ยน้องต้องจบจากคณะศึกษาศาสตร์หรือครุศาสตร์นะครับสาขาดนตรีถ้าน้องจบจากคณะดุริยางคศิลป์เงี้ยเป็นครูไม่ได้ครับน้อง แต่ก็มีหลายคนครับไปเป็นครูสอนพิเศษในโรงเรียนสอนดนตรีตามห้างครับน้องซึ่งอันนี้เนี่ยน้องไม่จำเป็นต้องจบจากคณะครุศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์นะครับและให้น้องเนี่ยศึกษา เอ ไอ ที่มาช่วยในการทำเพลงนะครับน้องมันจะทำให้น้องได้เปรียบคนอื่นในสายอาชีพนี้นะครับหรือน้องเนี่ยอาจจะไปเปิดโรงเรียนสอนดนตรีเป็นของตัวเองเลยก็ได้ครับน้องหรือเป็นอาจารย์สอนดนตรีทางออนไลน์นะครับ และพี่มีบริการให้คำปรึกษานะครับสนใจติดต่อหลังไมค์ Facebook นะครับ และสุดท้ายพี่ขอให้น้องทนเนี่ยสนุกสนานในการเป็นครูสอนดนตรีนะครับ